อันนี้เราเช็ดพื้นแล้ว
แป้งใช้แป้งตอร์ติญ่า
อันนี้คือแป้งตอร์ติญ่าให้ดูดิ
คือจริงๆมันก็คือ
หาซื้อได้ตามแมคโคร
ไอ้ที่เขาเอาไว้ห่อ
นี่แล้วก็เทคนิคก็คือเราก็ต้องเอามารีดก่อน เราเช็ดโต๊ะแล้วนะคะ
รีดสักนิดเพื่อให้มันกรอบ
แต่มันบางใช่มันก็จะกรอบๆ
มันบางมันก็จะกรอบขึ้น ไอ้อย่างหนึ่งก็คือ
สองอันจากสองอัน
มันเล็กเกินมันก็จะ
ไม่อร่อย
เล็กเกินมันก็จะใส่หน้าได้น้อย
ชอบกินแป้งบาง เราอาจจะทำพิซซ่าอิตาเลียนไม่ได้แต่เราก็เอามาทำแบบนี้ได้อร่อยด้วย
ประเด็นก็คือ ไอ้ที่เราอยู่
ทำง่าย
อะพิซซ่ามันไม่ส่งไง
ใช่
เรา
ไม่มีใครถึง
อยากกินพิซซ่าเราก็เลย ต้องทำเอง
ขอสองแผ่นได้ปะ
นะ
ขอสองแผ่นได้ปะ
ทำไมคนละถาดอะ
เออ
ถาดเดียวก็พอละ ฉันให้แกกินหมดเลย4 ชิ้น อันนี้ก็คือใครสะดวกเป็นเตาอบก็ใช้เตาอบนะแต่อันเนี้ยคือแบบที่ง่ายที่สุดเราก็จะใช้
นี่
กระทะเหล็กหล่อ ทำ เพราะว่ามันไม่ต้องมา preheat เตาให้วุ่นวายไง อันนี้เราก็
นี่ก็จะ
เปิดไฟอ่อนๆ เหมือน อุ่นเตาให้มันร้อนว่างั้นนะ คืออีมะเขือเทศเนี่ยมันไม่ใช่ซอสมะเขือเทศนะมันเรียกว่า
มะเขือเทศเข้มข้นร้อยบดมาใช่
มะเขือเทศบด มะเขือเทศบด 100% จะเป็นกระป๋องขายอยู่ใน ห้างนี่แหละ เราก็ปลายไม่ต้องปรุงรสอะไรเลยนะ
ใช่ดีต่อสุขภาพ
เพราะว่าเคยปรุงรสแล้ว เค็ม
มันดีต่อสุขภาพถึงแม้ว่าอยากจะกินพิซซ่าแต่ว่าก็ให้มันดีต่อสุขภาพใจนิดนึง
อันนี้เป็น
ก็เอาไปทำกินกันง่ายๆเลยค่ะ
ก็ป้า ยมันก็อาจจะไม่ได้เสมอกันมากแต่ว่ามันก็ ป้ายถึงขอบเลยก็ได้เราไม่ได้ซีเรียส
ใช่ มันก็เพิ่มความเข้มข้นแบบให้กับรสชาติขึ้นมามันอร่อย
ไม่ต้องเยอะมากนะเพราะตอนตักเนี่ย
เพราะมันเข้มข้น
เราถ้ามันเยอะไปส่วนผสมที่เป็นน้ำมันเยอะมันจะแป้งมันจะพานจะไม่กรอบเอา ประมาณนี้
นี่คือก็ซื้อมาจากแมคโครมันก็จะเป็นกล่องใหญ่ๆก็เราก็เอามา
กระปุกอะกระปุกเป็นกระป๋องอะ
เนี่ยแล้วก็เราก็มาใส่ในกล่องไว้
ใส่กล่องแล้วก็ฟีน ทีนี้ก็ตามอัธยาศัยเลยครับใครสะดวกอยากกินหน้าไหนก็
อันนี้ก็เป็น ชอบอะไรแบบไหนก็ใส่ได้เลยเต็มที่
ตามสะดวกอันนี้ที่เราใช้บ่อยๆก็จะเป็นผักขม
อันนี้ก็คือเป็นผักขมสด
ใครไม่มีจะใช้ป่วยเล้งก็
ก็จะไม่ได้นะก็
มันได้ปะวะ
แล้วแต่ชอบกิน บริเวณมันก็จะมีกลิ่นมันนิดนึง
<laughs> ป่วยเล้งมันก็ spinach ไหม Chinese spinach มันก็ผักขมเหมือนกันไหม
แต่ว่า
อาจจะได้นะอาจจะได้ ใครรู้ก็บอกหน่อยแล้วกันไม่เคยลอง
ก็แล้วแต่ชอบกินอะไรยังไงก็ใส่ไป
แล้วเราก็จะ ขูดชีสปูพื้นก่อนสักรอบหนึ่ง ชีสเนี่ยมันมีหลายแบบ มันจะมีแบบที่ขูดสำเร็จ ซึ่งมันก็สะดวกดี
ทำไมมันไม่เห็นนะเนี่ย
จิ้ม ซึ่งมันก็สะดวกดีแต่ว่า เวลาเรามาใช้อ่ะมันละลายช้า อันนี้ก็คือใช่อันนี้ก็คือชีส
นี่ก็จะเป็นที่ขูดชีส
ที่ต้องมาขูดเอง ก็จะเสียเวลากว่าเล็กน้อยแต่ว่า ข้อดีของมันก็คือถ้าสังเกตมันจะเป็นฝอยบางๆ
ไม่เห็นเลย
ถ้าเทียบกับไอชีสแบบที่ว่า
ด้านนี้มองไม่เห็นมองไม่เห็นเอาด้านนี้ออก
มันขูดแกก็
หันมาด้านนี้ดิเพราะก็เดินไม่ได้ไง
ถ้าไอชีสขูดสำเร็จมันจะละลายยาก จะต้องใช้เวลาในการอบนาน เห็นไหม มีใครที่ไหนเขามาวุ่นวายกับคนทำข้าวคนถ่ายมันต้องเดินหลบมันไม่ใช่ให้คนทำกับข้าวเดินเข้าไปหากล้อง <laughs> เป็นคนถ่ายที่แบบว่า แล้วก็กระจายกระจายมันหน่อยนะอย่าให้มันนั่นมากโอเค ชีสจบไปก็ต่อด้วยซาลามี่ ซาลามี่นี่ก็ตามอัธยาศัยเหมือนกันครับ ใครไม่มีก็ หาซื้อไม่ได้ก็เบคอนก็ได้อร่อยด้วยไอ้นี่จะออกเค็มไปสักนิดด้วยซ้ำ
เยอะไปไหม
ก็มันเหลือแค่นี้ไม่ต้องเก็บแล้ว
ก็ตอนแรกบอกให้ทำ2ถาด มันก็จะเค็ม
ไม่ตัวมันเค็มแต่มันไม่ได้ทำให้พิซซ่าเค็มนึกออกไหม ตัวมันอะเค็มแต่มันไม่ได้ทำให้พิซซ่าเค็ม แล้วไส้กรอก
<laughs> เริ่มใส่ไส้กรอกก็จะไม่สุขภาพนิดนึงแต่ว่าก็พยายามทำให้มันเป็นสุขภาพ หลอกหลอก
เราไม่เน้นแป้งไง
เออเน้นเน้น
จริงๆกินก็อย่าไปคิดถึงสุขภาพเลยพวกนี้ ก็
ก็อยากกินอะแต่ว่าก็
เรียกว่า
สุขภาพนิดนึง <laughs> เออเน้นแป้งน้อย
แป้งน้อย แบบแป้งน้อย
โอเค
จริงนี่มันเสร็จแล้วเนี่ยแล้วขูดชีสโรยบอลอีกทีหนึ่ง ชีสนี่คือก้อนหนึ่งที่ใช้จนลืมเลยนะคือเรียกว่า ขูดชีสโรยด้านบนเล็กน้อย ประมาณนี้อย่าไปเยอะมากเพราะว่าชีสก็มีรสเค็มเหมือนกัน ประมาณนี้ อันนี้คือเป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะเราจะเอามือจับๆให้มันกระจายกระจายหน่อยเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะไม่ทั่วเนาะ อันนี้คือขั้นตอนเบื้องต้นเนี่ยเสร็จหมดแล้ว ปิดท้ายด้วย ออริกาโน่ นะ โรยเล็กๆโรยเล็กๆคือไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่มนะครับเพราะว่าทุกอย่าง มีรส ไปทางเค็มหมดแล้วทุกอย่าง
ถ้าคนบ้านคนไม่มีอย่างเงี้ย ถ้าบางคนไม่มีกระทะเหล็กหรอ
ไม่ เทฟลอนก็ได้ แต่ว่าความ
อ่า
งั้นก็จะไม่เหมือนกัน
ก็รอไฟ
เนี่ยกระทะของเราเนี่ยมันร้อนดีแล้วนะ ที่เห็นเนี่ยมันร้อนร้อนร้อนมากฝาก็ร้อนคือสำคัญคือเราอยากให้ฝามันร้อนเราถึงต้องปิดฝาไว้เพื่อให้ ชีสทั้งหมดมันละลายไง น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกนะจ๊ะ เล็กน้อย เสร็จแล้วเราก็กลิ้งกระทะ กลิ้งน้ำมันให้มันทั่วกระทะ อันนี้สำคัญเพราะว่าจะทำให้แป้งจะช่วยให้แป้งเรากรอบขึ้น นี่อันนี้ร้อนดีแล้วนะก็ เอาอันนี้ใส่ลงไป โอเคเขาจะมีเสียงแบบซูซ่าซูซ่านิดนึง แล้วก็ปิดฝา ปึ้ง
รอกี่นาที
ถ้าไฟอ่อนๆอย่างนี้ก็น่าจะสักนาทีสองนาทีเปิดฝาขึ้นมาเช็คพลิกด้านมันดูตูดมันหน่อยไอ้พวกเนี้ยน่ากลัวที่สุดเลยคือ
ก็ต้อง
ตูดมันจะไหม้ ก็เดี๋ยวอีกสักนาทีสองนาทีเดี๋ยวเรามาเปิดเช็คดู
เพราะว่าแป้งมันบางมาก
คือของมันสุกเกือบหมดทุกอย่างแล้วแหละเราแค่ให้ชีสละลายเป็นอันใช้ได้ อันนี้เรามาเปิดฝาดูอันนี้ผ่านไปประมาณ2 นาทีนะ
ถ้าสุกๆมันจะเป็นขอบๆมันจะมีเสียงซีซีซีฟูฟองฟองฟอง
อันนี้คือน้ำมันมันร้อนนะมันก็เลย
นี่ไงมันจะมีขอบมันจะเป็นฟองฟอง
ก็ปิดฝา อันนี้เราก็ยกดู มันเริ่มได้แล้วมันมีอาการคุกให้เห็นนิดนึงก็คือ เราจะแบบว่าออก มีสีขึ้นสี เบาไฟได้เลยเบาไฟกว่านี้ได้เพราะว่าข้างหน้ามันยังไม่ละลายไง ก็เบาไฟเล็กน้อยแล้วก็ปิดฝา แต่เดี๋ยวเราจะมีตัวช่วยเพื่อไม่ให้มันสุกเกินไปเรามีอุปกรณ์ช่วยเหลืออยู่ นี่ก็ประมาณ4 นาทีจากตอนแรกนะ โอเคอย่างเงี้ยคือใกล้จะได้แล้วเพราะว่าชีสข้างบนเนี่ยมันเริ่มละลายแล้วนะ ข้างล่างเนี่ยเขา
ไม่เห็นไม่เห็น
โอเคแล้วเห็นไหมมันมี
โอ้ยไม่แล้วไม่แล้ว
มันสุกแล้วมันสุกแล้วแป้งมันสุกแล้วเราโอเคแล้ว
ไม่แล้ว
แล้วก็ ช้อนมันขึ้นมาได้เลย เนี่ย อันเนี้ยคือเป็นอันเสร็จพิธีอีกหนึ่งอย่างของเราก็คือเราอยากให้มัน
ให้เห็นก่อนสิ
คุกกว่านี้หน่อย ก็ใช้ไอ้นี่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเตาอบเนี่ย เขาได้ความร้อนจากข้างบนไงชีสเขาก็จะละลายใช่ไหม อันเนี้ยเราไม่ใช่เตาอบไงความร้อนมันมาจากข้างล่างเป็นหลักไอ้ชี
มันมองไม่เห็นตรงนี้ด้วย
สข้างบนมันก็จะไม่ค่อยเกรียมเท่าไหร่
อ่ะโอเค
ก็ใช้ตัวช่วยก็คือ ทอกมือ มาช่วยเบิ้ลหน้าชีสให้ชีสออกมา เกิดความเกรียมเล็กๆเนี่ยทั้งชีสทั้งไส้กรอก เวลาเขาโดนความร้อนเนี่ยเขาจะกลิ่นมันจะออก
ใช่มันจะเหมือนหอมๆลมควันเหมือนแบบเออใช่กลิ่นควันนิดๆเมนูนี้ก็ชอบเวลาที่อยากกินพิซซ่า
เป็นกลิ่นแบบกลิ่นสโมกนิดๆ อันนี้คือ
แล้วไม่มีอะไรมาถึง
ง่ายนะครับง่ายจริงๆมันเหมือนจะวุ่นวายแต่มันง่าย เนี่ย แล้วเบิร์นชีสให้มันสำเร็จ ให้มันโอเค เนี่ยคือเป็นอันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ น่ากินน่ากิน ถ้าใช้มีดตัดก็ได้ถ้าใครไม่มี ก็ตัดแบ่งเป็น4 ชิ้น
สามเหลี่ยม
ปกติเมียจะเป็นคนตัดเนี่ยโอ้ยมารอก็ให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวตัดให้รอให้มัน
ไม่เป็นไรตัดได้ยังไง พอดีมีไส้กรอกมันก็จะนิดนึง
ก็เอาไส้กรอกออกดิ เออ
เพราะว่ามันต้อง ได้ยินเสียงไหมมันจะมีความกึบกับกึบกับอยู่ ความกรอบ เนี่ย
แต่เมียชอบเยอะๆนะแน่นๆน่ากินมาก
กึบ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  ก็ไปหาลองทำตามกันดูได้นะครับเพราะว่านี่
สลัดผัก ทำง่าย
คือง่ายที่สุดละ ไม่ต้องมีเตาอบก็ทำได้
ใช่ แค่มีกระทะค่ะ
แล้วจะชอบรสชาติแบบไหนก็สุดแท้แต่
เลือกเอา เย้
เรียบร้อย
เสร็จแล้วค่ะ พิซซ่า
สลัดผักเลยป่ะ
แป้งน้อย เย่ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> หน้าตา ของที่ทำ สามีทำให้กินนะคะ สลัดผัก ผักขมที่เหลือผัดใส่ไข่เบคอน และก็น้ำสลัด แอบกินไปแล้ว1ชิ้น <laughs> โอเค